ฝีมือเขาแกะสี่ชั้นแล้วก็มันจะเป็นรูปสัตว์ต่าง
อ่าฮะ
อืมใช่สวย
ๆนี่ลิง
อืม
แต่ทองปิดแต่ตอนที่เขาทำรักเนี่ยเขาไม่ลอกไงจ๊ะ
นี่ เห็นอย่างเงี้ยเห็นไหมเป็นนกยูงนะเนี่ยเห็นไหม
โอ้โห
ถ้าเขาไม่ลอกปุ๊บสีมันก็เฟกมันก็หนาขึ้น
มันจะคล้ายกับทางเพชรบุรี
เนี่ยตอนนี้จะสังเกตหน่อย สังเกตดีบางทีมันแอบอยู่อย่างเงี้ยเป็นลิง
เออลิง
นี่ลิงนี่เห็นไหม
ลิง
เนี่ยลิงนี่นกอยู่ข้างในเห็นไหม
เออโอ้โห
นี่นกนี่นก
อืม
นี่นกยูง
ไอ้นกเออนกเออ นกยูง
เห็นยัง เขาบอกมีงูด้วยไม่รู้ใครหาเจอเขาบอกมีงูอยู่ถึงตัวในเนี้ย ยังไม่มีใครหาเจอ
นี่เปล่าไม่ใช่นะไม่ใช่งู
ไม่ใช่
นี่อัน
นี่นกเนี่ยเห็นไหม
ลิงเออนก
นี่นกนี่กระรอก
กระเออกระรอก
เนี่ยเห็นไหม
เออใช่
นี่นกดูไว้ดินี่นกนะ
ลิงงูอ่ะหายากเลยงูไม่อยู่
ไม่รู้ว่าอยู่บานไหนสี่บานก็บอกว่ามีงู
เอ้า
อันนี้เหมือนตัวอะไรเนี่ย
นี่ลิง ไม่ใช่ช้าง
ไม่ใช่คล้ายๆอยู่นะ
นี่ดอกไม้ ไอ้โถหายากเลยงู
อันนี้เป็นเถาวัลย์นะ
เป็นเถาวัลย์นี่เป็นเถาวัลย์
โอ้โหทำไมเขา
เขาเรียกว่าลายพฤกษาครับแกะเป็นลายพฤกษา
ละเอียดมาก
แล้วก็เจาะเข้าไปอย่างเงี้ยเขาคว้านเข้าไปเห็นไหม ทำเป็นรอยรอยอยู่อย่างเงี้ย
มันเนื้อไม้ชิ้นเดียวเหรอเปล่า
ไม้ชิ้นเดียว
โอ้โห
ไม้หนาชิ้นเดียว
วิริยะอุตสาหะอย่างล้น
ใช่ใช่
แล้วคิดครั้งว่า ไม่ต้องพูดถึงเดือนนะ
แค่เป็นแม่
เป็นปีนะเนี่ยอย่างเงี้ยอันเดียวเนี่ย
กว่าจะแกะได้แต่ค่อยๆแล้ว
ครับเราขึ้นรูปขึ้นโครงแล้วก็การที่จะแกะ
กว่าจะเสร็จนี่นอนฝันเลยอะ
นี่อย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมแอบแอบอย่างเงี้ยเป็นนกเห็นไหมนกนี่ลิงนี่ลิง
ลิง เอ๊ะ นก ลิงลิง
นี่นกอย่างเงี้ย
นก
อันนี้นก
นกเออ
นู่นอีกตัวหนึ่งอยู่นู่น
ต้องค่อยๆไล่แต่ว่า
ข้างในเนี่ยมันต้องมี
ต้องมีแต่ว่า
เรามาหา
ต้องทำต้อง
อันนี้ทองทาไม่ใช่ทอง
ต้อง ต้องทำถ่ายรูปทำภาพแล้วก็ สลักชื่อไว้ ไปอ่ะ จะไป โอ้ย อันนี้ร้อนโอ้โหร้อนร้อนร้อน
แดดมันร้อนเสาร์อาทิตย์ก็จะมีคนมาบ้างครับถ้าวันธรรมดาก็มี
นี่ร้อนมาก เดี๋ยวขอขึ้นหน่อยไม่ขึ้นเลยนี่ อันนี้คืออุโบสถหลังเก่าของวัดจอมปราสาทนะครับ โบสถ์หลังเก่ากำแพงหิน หินเก่ามาก เขาก็พามาชมวัดปราสาทกัน โอ้โห ความวันนี้ วัดเก่าแก่มาก นี่อุปสีมา แผนผังวัดใหญ่จอมปราสาท อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
ฮะ
ก็อยู่
เอ๊ะที่ วันนั้นก็ไม่มีใช่ไหม
เป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยาเลย
ฮะ
ป้อมก็ไม่มี นักพูด
ไม่ใช่นักพูดนั้นนักกรรมฐานนักอะไรโยโยเก้าเหมือนกัน
เดี๋ยวไปแย่งกัน แล้วป้อมมันนะ
คือเด็กมันอยู่วัดป้อมด้วยกันไง
เอาแล้วมายมอยู่ไหนกัน
ฮะอยู่วัดป้อมเหมือนตอนนี้อยู่วัดป้อม
เรือจอดพัก
ก็เอาประโยคเก้าเหมือนกันเนี่ยมายม
พระ โอ้พาโยมนั่งกรรมฐานสมาธิดีคนที่ว่า เป็นร้อยสองร้อย แล้วทำวัดอะไรตอนเย็นตอนอะไรต่างๆวันพระวันอะไร ในทางอาราม แล้วก็ไปวัดเรา เป็นนั่นนี่
ของร้านนี้เนี่ย
ปัญญา
นิดเห็นได้เอา
เออ จะชื่อมหาอยู่
ประโยคเก้า
โยเก้าเรียน
แต่แกไม่ค่อย
ฮะ
มนุษยสัมพันธ์แกไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
แกคุยไม่เก่งมันมหาจุฬาภรณ์อะไร